ไหนอยู่ไหน
โอเคครับมาดู
ไหนมันเป็นอะไรเดี๋ยวดูดิ
กู้ภัย จับงู
เดี๋ยวอาจารย์มาดูก่อนแป๊บนึงมีไฟอ๋อมีไฟตรงนี้ได้ได้นะเดี๋ยวอาจารย์นี่เดี๋ยวไหนไหน
นะครับ
แกนู่นครับนู่นนู่นแล้วดูไฟผมมาแล้วดูดู
เออ
อ๋อ
สิงคานแล้วว้า
สิงข้างแล้วสิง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 
สิงคาน
งูสิง
สิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์รอแป๊บนึงให้เด็กมาช่วยเพราะว่ามันต้องบล็อกมันไม่ให้มันออกมาแล้วเดี๋ยวคีบคอ
ครับครับ อ่าไม่ออกมาอ่าต้องเดินไป
เดี๋ยวต้องอย่าอย่าเสี่ยงอันตรายเดี๋ยว
อันตรายของผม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 เข้าไปใกล้มันได้ไง
เห็นหัวก็นึกว่างูเห่านะ
ลูกไข่กระเพาะจากโพพิทักษ์สุนุ
อ่า
น่าจะเป็นสินค้านะสินค้านะตอนนี้อยู่
อยู่เจ๊
จนมุมอยู่จนมุมอยู่เดี๋ยวยังไงวะเจ็ดช่วยหน่อย
จนมุมแล้วจนมุมแล้ว เนี่ยโยเจไงไปใส่เงี้ยงูไงแล้วต้มต้มยังไปเสร็จก่อน
นะ
เอาเอาไฟใต้มาให้ซ่องกันหน่อยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงฉายก็เยอะเยอะ
มันกำลังมูบอยู่ครับมูบอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องหาวิธีเคลียร์ของ
มันมูบอยู่ ไทยเห็นไหมอ่ะไทยได้ไหมไทย ไทยดิ
ว่าคุณพิทักษ์สนุก
เออไทยมัน
เห็นไหมว่า ดำ
เห็นว่าเออนั่นแหละ
ๆเห็นไหม
ไอ้ตอบดิ
เนี่ยเนี่ยครับดำดำดำ
อาจารย์ตอบเลยครับ
แต่ไม่ถึงเครื่องนี้ไม่ถึงกุ้ง
นี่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 แกนี่เออดำดำมาละ มาแต่คนได้ยัง
สอง
นี่เด็กคนนึงละ
อาจารย์เรียกคนหนึ่ง
อาจารย์ตอนนี้กำลังยี่สิบสองแล้วนะยี่สิบสองแล้วนะเป้าหมายจนมุมเป้าหมายจนมุมกำลังดำเนินการเปลี่ยนหาเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวแจ้งให้ทราบเปลี่ยน
เดี๋ยวเขาส่องให้เลยครับ
เออฮะละฮะละ
เห็นไหมกุ้ง
แกฮะละค่อยค่อยค่อยๆดึงซ้ำมาค่อยๆดึงมา
เอายกยกก็ได้ก่อน
เอาเอาไปจับพอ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 
เบาเบาเบากุ้ง
เอาเลยปะเนี่ยเอาไว้แล้วโอ้ยสินค้าดีดี
สินค้าเนาะ
เอาหัวมันกุ้งกดหัวมันหรือกดกลางตัวเลย
มองเห็นหัวแล้ว
เดี๋ยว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 ก่อนกุ้งเอาไม้กับตัวหนึ่ง
เอาเอาไม้ไปเพื่อนดิ
มันกุ้ง เอาไม้ยาวมากุ้งลากออกมาแล้วเลยจะได้กดหัวมัน
เอาไม้ยาวไปเพื่อนเดี๋ยวได้แล้ว
หาหัวให้เจอกุ้งหาหัวให้เจอ
เห็นแล้วครับนี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หัวอยู่ไหน
นี่
โอ้หอบใหญ่เลยนะ
เออหัวใหญ่นี่หว่ากุ้ง
งับเลยไหมครับ
เอาไม้มา
งับหัวเลยจะงับเลยงับเลยแล้วเดี๋ยว
ยืมไปใส่นะครับ
เอาเลยเอาเลยเอา
เอาใจ
ใส่หัวเลยใส่หัวเลยจัง
ยืนกินไอติม
เอา
บอสก็กำลังมา
ผมคงไม่ทันแล้วล่ะอาจารย์
ไม่ทันแล้วเราเล่นก่อนเดี๋ยวแล้วกุ้ง
ไม่ทันแล้วดิ เล่นก่อนดิ
อาจารย์ก็อยู่ที่วัดเนี่ยเมื่อกี้ฟังวิทยุอยู่อาจารย์อยู่กลางทุ่งนานี่ไง
เออหนูจำได้
ไม่ต้องกลัวเราอาจารย์อยู่ตรงนี้อาจารย์ออกมาช่วยชาวบ้านอยู่แล้วอาจารย์ไม่ใช่นั่นเอาไม้มาไว้วางไว้วางไว้เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวก็ลากหัวมาก่อน
โอ้โหตัวใหญ่เลย
ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
โอ้โหขึ้นไปข้างบนแล้ว
เอาแล้วขึ้นบนแล้วกุ้งกุ้งกุ้ง
ตัวมัน
กุ้งมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกุ้งใจเย็น
ติดถังแล้วอาจารย์
ติดถัง
เอาไม้บ่เอาไม้บ่เอาไม้อะ
ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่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 
บอบอบเดี๋ยวไม้อยู่ต้องเอาตัวมันออกไม่ได้กุ้งเอาหัวให้เจอหัวมันก่อน
ไม่บ่
เขี่ยนี่ออกให้หน่อยครับถังฝาเขียวๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาถือหน่อยถือไฟอาจารย์หน่อย กุ้งมาเดี๋ยววิทยุกันกุ้งกุ้งเดี๋ยววิทยุเดี๋ยวอาจารย์จะเกี่ยวกับกำลังบนนะ
เนี่ย
เอาไม้มาที่ไม้มา ไม้มา
เลยขึ้นบนดิ
ตัวมันอยู่ข้างบนนะ
ไปอยู่ไหนเนาะ
โอ้ยตัวจะไงเลย
กุ้งเปิดเขียวหรือเปิดยังไง
เอาขาเขียวขึ้นนะครับตรงนี้ข้างล่าง
ย้ายเป็นงูจงอางเหรอเด้อ
ไปทางไหนได้ปะ
แม่นบอก
จงอ่ำน้องฟูใส่คนแล้ว
เปิดแม่งนี่นะกุ้งกุ้ง
บอกมันเป็นเทพคืองูจงอางกันหรอก
มันไม่แม่นมันไม่ใช่งูสิงนะ
ไม่ใช่สิ่งนั้นมั้งกุ้ง
ไม่ครับ
เฮ้ย
กุ้งกุ้งเดี๋ยวเดี๋ยว
พอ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 
เอามาก่อน
เดี๋ยวรอ
มันเป็นเทพ
บ่แม่นงูสิง
มันเป็นเทพ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่แทบดิ
บ่แม่นงูสิง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นกุ้งใจเย็นเดี๋ยวรอไอ้บอสอีกคนไหม
ใจเย็นใจเย็น
ได้ได้
เพราะว่าสองคนมันจะได้ช่วยกันได้
ยังไม่มานะ
เพราะมันมันมันไม่น่านะแม่ง
ยันเป็นงูจงอางอะเพราะว่ามันเป็นป้องเป็นป้องเด็ก
มันไม่ใช่สิงแล้วนะมันไม่ดำด้วย
กุ้งกุ้งกุ้งฉายไฟกัน
มันเป็นป้องเดี๋ยวมันน่าสงสัยตรงที่มันเป็นป้องเนี่ย ป้องขาวขั้นขั้นขั้นอยู่นะ
อืม
แล้วงูสิงบัวเคยเห็นตัวใหญ่ปานนี้นะ
เนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยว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 
งูสิงบ่ใหญ่ดิ
อันน่ะ
เพราะว่ามันมันมันรู้สึกว่าไม่ต้องเอาบ่วงหรือเปล่าวะกุ้งถ้ากุ้งหาคอมันได้ก็ยังพอเฮ้ยมัน
ติดแค่ฝานะอาจารย์
ติดฝาใช่ไหม
แย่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 มันอยู่ติดฟ้าแล้วมันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้อง
เนี่ยเนี่ย
อันนี้ตัว
ตัวตัวอะไรก็ไม่แต่งูต้องหาหัวให้เจอ
ต้องเอาบ่วงนะมาฮะ เอา
โอ้
ถ้าไม่เจอหัวไม่ได้
บ่วง
ฮะ
กุ้งกุ้งกุ้งดึงนี่ออกมาไหม
เดี๋ยว
ดึงนี่ออกมานะค่อยๆดึงกุ้งค่อยๆดึง
เอานี้ออกมาก่อนในกระสอบ
อ่าไอ้เนี่ยข้างหลังไปจะมัวถ่ายรูปบอสบอสบอสเข้ามาช่วยบอสบอสมา
โอ้ โอ้
กุ้งมาบอสเข้าไปจัดการช่วยกุ้งเข้าไปเลยลูก
น่าเห็นแล้วดับเบิล
เคลียร์ตอนนี้เคลียร์สองคนเคลียร์เคลียร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ถ่ายไว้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 
เคลียร์นะ บอสบอสเข้าไปช่วยบอสเข้าไป
ยกฝาให้นะ
เคลียร์เคลียร์สองคนเคลียร์
ยกฝาขึ้น
เออฝาขึ้นฝาขึ้นดีดีค่อยๆ
ค่อยค่อยๆกันให้มันดิบ
โอเคปะหัวหัวเธอนะ
หัวอยู่คนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สิงเขาไม่
เดี๋ยวขอเขาลงหน่อยนะเวลามันกระโจนมันจะนี่นะ
สิงบ่ แม่นบ่
ขอทำงานก่อนนะขอทำงานก่อน
บ่แม่น
ดูแล้วเก่ง
อาจารย์ไลฟ์สดเลยนะเว้ย เดี๋ยวอาจารย์ไลฟ์สดเลยนะ
เอาอะไรเห็นหัวมาแล้วหัวลงมาล่างแล้วนะ หลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว เอออยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้ว
กดหัวก่อนนะกดหัวกดหัวก่อนนะกดหัวไว้คนหนึ่งนะกดหัวกดหัว
โอ้สิง
สิงสิงสิงเดี๋ยวเดี๋ยวกดหัว
โอ้สิงขา
สิงคัน
สิงขาสิงขา
อ่ะตอนนี้เราได้รับแจ้งมาช่วยชาวบ้านเนาะพอดีเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะเป็นงูสิง อ่ะกดตอนนี้กดคลายคลายกดลงไปคนหนึ่งแล้วคลายไปที่หัวกุ้ง
ใช่
คลายที่หัว เออแล้วกดเข้าไปที่หัวกดคอเลยกุ้งบีบคอแล้วเอากระสอบมา บอสกดอยู่บอสกดอยู่ เอออยู่ไหม
อยู่แล้ว
เอออยู่อยู่ลากออกมาลากออกมาก่อนลากมาที่แจ้ง
แล้ว
คีบคีบออกมาที่แจ้งออกออกที่แจ้งออกกระสอบมาบอสลูก
ใส่กระสอบเลย
ถึงบอกว่าแล้วอย่าขวางอย่าขวาง
ของขาแกเพราะเอาไปเอาไปล็อกเลยเอาไปล็อกเลย
เอาออกมาออกมานอกลูกออกมานอกออกมานอกออกมานอก
โอ้โห
งูสิง มันบ่แพ้เมียเบี้ย
แล้วไปแล้ว เร็ว
อยู่ไหม
โอ้
ทันเยอะ
ทันนะ
เออไม่ไป
เอาหมอบน
กดหัว
หลุดอ่ะ
กดหัวกดหัวกดให้อยู่เออกดให้อยู่
ว่านะ
เออกดให้อยู่กดให้อยู่ กดอีกทีกุ้งกดอีกที ไปแล้วเว้ยเดี๋ยวให้อยู่เออไปไหนแล้ววะ เข้าบ้านเขาไหม
อนุแล้วจ้ะ
หายแล้ว ตาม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 ไปตามไปตามไปแล้วกดเลยเอาให้อยู่เอาอยู่เดี๋ยวไปปล่อยธรรมชาติกดเลยอยู่ไหมกุ้ง อยู่เอาถุงเลยกระสอบมา
กระสอบเออมา
มันมีทางออกไหม
โอ้โห
กดไว้แล้วเอาเอากดหัวเลยแล้วบีบแล้วมาใส่กระสอบเลย
มันต้องเอาหัวมันเนาะมันแห้งเนาะ
เออ
งูตัวนี้ก็อีได้ ลองลุกคุก
โอ้เดี๋ยวว่าอย่างมันมา
กระสอบเดี๋ยวเหรอ
เอากระสอบไหมบอสเอาหาหัวให้เจอ
จับหัวมาจับหัวมา
จับจับก็ได้เลยว่า
จับมาจับมาผมเองเราจับมา
จับจับก็ได้เลย
มันยังไม่ได้ ยังไม่ได้
บอสบอสจับเออบอสจับจับ
จับเลยจับเลย
จับแน่น
งูบ่มีพิษ
ตัวใหญ่
เออนั่นมาเลยลูกมามาเข้ามา บอสโชว์บอสโชว์สองคนนี้ โชว์ล้มแม่งเจ็บไม่ไหวลูกน้องแต่ละคน
เอา
ลงกุมขาด เอาไทยไทย
ไปทางนู้นไปข้างหน้าเอาลูกไปข้างหน้าบ้าน
เออเอาไปถ่ายมันเนี่ยไปใส่อยู่ไหน
เอาเดี๋ยวค่อยไปเอาก็ได้ดอก อยู่ไหนอยู่หั่นนะอยู่ไหน
เดี๋ยวของวันนี้เอามาใส่ยี่
หลบขอเจ้าหน้าที่ทำงานก่อน
แอบนี่ไปไปแกไปไป
โอ้ตัวยาวเติบอ่ะ
บอส ดันหัวถุงลงไปอย่าให้กุ้งคลายดันลงไปก่อนกุ้งดันเข้าไปแล้วดึงหัวลุกลุกแล้วก่อน
กลับมาอยู่เข้าไปเลย
ไปเลย
เรียบร้อย
ไปนะ
เรียบร้อย เข้าไปก่อนยัดเข้าไปแล้วพยุบปากกันลูก โอเค มัดปากเดี๋ยวไปปล่อยเลยปล่อยไหนวะ ปล่อยปากเพื่อนแก่น
ปล่อย
โอเค
เอาไปเด็กกับปล่อยครับ
ไปปล่อยห้วยมันก็มากับน้ำ
โอ้ยเป็นว่า
ถือหน้ารถดิเฮ้ยใครอยู่ข้างรถจานนี่ถุงงูอ่ะ คนนี้ก็สร้างความเจริญให้เนี่ยลองดูไว้พระไม่ได้กินข้าวอย่างเดียว
อืม
ไทย
คือให้ชาวบ้านด้วย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ไทยแล้วสิ
บางคนมองว่ามันเป็นพระทำได้ไงไปถามหลวงพ่อตำบลหลวงพ่อแปรได้เลย เพราะในงานสาธารณสงเคราะห์เป็นพระกีฬานุปถากประจำตำบลบ้านโศกและเป็นประธานรุ่นของอำเภอหล่มสัก เนี่ยบางคนมองเอ้ยมันมัน อะ
อะไร
อะ โอ้
เอ้ยอยู่ โอ้
ตัวนี้เหรอวะ
เออเออตรงนี้ตัวนี้
ตัวนี้แหละตัวนี้นะ
แล้วแล้วตอนนี้ตอนนี้ก็อืมมันไม่มาแล้วจับแล้วไปปล่อยไม่มาแล้วโอเคโอเคโอเค
ใส่มาจากป้าที่เนี่ย
ใส่หลังรถไป
เออเราเห็นนะตัวนี้สิอันนี้สิโอ้เออไปขึ้นไปนอนอยู่ห้องเลย เออไปนอนอยู่ห้องนอนต้นมะปราง ต้นมะปราง
โอ้
มีหากินอยู่แถวนี้เลยเนาะ